Thaihometown ขอเสนอ บ้านเดี่ยวหรูสไตล์ Luxury Nordic แรงบันดาลใจจากเมืองริมแม่น้ำในประเทศอังกฤษ กับสถาปัตยกรรมสะพานหินสีน้ำผึ้ง ภายใต้สวนส่วนกลางขนาดใหญ่กว่า สี่ ไร่ กับบางกอกบูเลอวาร์ดซิกเนเจอร์ สาทรราชพฤกษ์ Presented by Thaihometown ครอบครองธรรมชาติคือความมั่งคั่งที่ประเมินค่าไม่ได้ พบความสุขที่หรูหรากับที่สุดแห่งทำเล ต้นราชพฤกษ์ใกล้สาทร บ้านเดี่ยวหรูสไตล์ Luxury Nordic ที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก Bourton-on-the-Water เมืองริมแม่น้ำที่มีหมู่บ้านสวยที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศอังกฤษ เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงด้านสถาปัตยกรรมสะพานหินสีน้ำผึ้ง รังสรรค์เป็นบ้านเดี่ยวสุดหรู เพื่อให้ทุกวันของคุณได้สัมผัสกับบรรยากาศแห่งการพักผ่อน มีคลับเฮาส์ สระว่ายน้ำระบบเกลือ Multi Purpose Room ฟิตเนส อุปกรณ์ครบครัน นอกจากนี้ยังมี Multi Sport Center ลานออกกำลังกายกลางแจ้ง อาทิ สนามบาสเกตบอล และสนามเทนนิสอีกด้วย มาพร้อมกับระบบรักษาความปลอดภัยแบบ Triple Security System เข้าออกโครงการด้วยระบบ Easy Pass และกล้อง ซี ซี ที วี ทั่วทั้งโครงการ บางกอกบูเลอวาร์ดซิกเนเจอร์ สาทรราชพฤกษ์ มีแบบบ้านให้เลือกถึง สี่ แบบ เริ่มจาก แบบบ้านออสบอน พื้นที่ใช้สอย สามร้อยห้าสิบหก ตารางเมตร ภายในชั้นหนึ่ง ประกอบด้วย โซนรับแขก โซนรับประทานอาหาร ห้องนอน สี่ ห้องครัว ห้องแม่บ้าน พื้นที่ซักล้าง ห้องน้ำชั้นหนึ่ง และที่จอดรถ สาม คัน ชั้นสอง ประกอบด้วย Master Bedroom ห้องนอน สอง ห้องนอน สาม และพื้นที่พักผ่อนชั้นบนครับ แบบบ้านแซนลิงแฮม พื้นที่ใช้สอย สี่ร้อยห้าสิบสาม ตารางเมตร ภายในชั้นหนึ่ง ประกอบด้วย โซนรับแขก โซนรับประทานอาหาร ห้องนอน สี่ ห้องครัว ห้องแม่บ้าน พื้นที่ซักล้าง ห้องน้ำชั้นหนึ่ง และที่จอดรถ สี่ คัน ชั้นสอง ประกอบด้วย Master Bedroom ห้องนอน สอง ห้องนอน สาม และพื้นที่พักผ่อนชั้นบนครับ แบบบ้านเวสต์มินสเตอร์ พื้นที่ใช้สอย ห้าร้อยสามสิบแปด ตารางเมตร ภายในชั้นหนึ่ง ประกอบด้วย โซนรับแขก โซนรับประทานอาหาร ห้องนอน สี่ ห้องครัว ห้องแม่บ้าน พื้นที่ซักล้าง ห้องน้ำชั้นหนึ่ง และที่จอดรถ สี่ คัน ชั้นสอง ประกอบด้วย Master Bedroom ห้องนอน สอง ห้องนอน สาม และพื้นที่พักผ่อนชั้นบนครับ แบบบ้าน White Hall พื้นที่ใช้สอย หกร้อยห้าสิบหก ตารางเมตร ภายในชั้นหนึ่งประกอบด้วย โซนรับแขก โซนรับประทานอาหาร ห้องนอน สี่ สระว่ายน้ำ ห้องครัว ห้องแม่บ้าน พื้นที่ซักล้าง ห้องน้ำชั้นหนึ่ง และที่จอดรถ ห้า คัน ชั้นสอง ประกอบด้วย Master Bedroom ห้องนอน สอง ห้องนอน สาม และพื้นที่พักผ่อนชั้นบนครับ โดยทำเลที่ตั้งของโครงการตั้งอยู่บนถนนบางแวก จรัญ สิบสาม แขวงบางแวก เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร เข้าออกโครงการได้หลากหลายเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นถนนเพชรเกษม สะพานตากสิน ถนนกาญจนาภิเษก ถนนราชพฤกษ์ และทางพิเศษศรีรัตน์ วงแหวนรอบนอก รายล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย อาทิ ซีคอนบางแค จากโครงการออกถนนบางแวก เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนราชพฤกษ์ และเลี้ยวขวาอีกครั้งเพื่อเข้าถนนเพชรเกษม โดยจะต้องผ่านมหาวิทยาลัยสยาม ระยะทาง หกจุดสี่ กิโลเมตร ใช้เวลา สิบ นาทีครับ เดอะมอลล์บางแค จากโครงการออกถนนบางแวก เพื่อเข้าสู่ทางคู่ขนานถนนกาญจนาภิเษก โดยจะต้องผ่านสำนักงานประปา สาขาภาษีเจริญ ระยะทาง เจ็ดจุดสี่ กิโลเมตร ใช้เวลา สิบสี่ นาทีครับ มหาวิทยาลัยสยาม จากโครงการเข้าซอยเพชรเกษม สี่สิบแปด เพื่อไปออกถนนเพชรเกษม โดยจะต้องผ่านวัดจันทร์ประดิษฐาราม ระยะทาง สี่จุดสี่ กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ เจ็ด นาทีครับ โรงพยาบาลพญาไท สาม จากโครงการออกถนนบางแวก เข้าสู่ถนนราชพฤกษ์ และเลี้ยวซ้ายเข้าถนนเพชรเกษม โดยจะต้องผ่านศูนย์บริการ ที โอ ที สาขาท่าพระ ระยะทาง สี่จุดสี่ กิโลเมตร ใช้เวลา เจ็ด นาทีครับ สถานีรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สถานีเพชรเกษม สี่สิบแปด เป็นสถานีรถไฟฟ้าที่ใกล้กับโครงการมากๆ สามารถเดินทางเข้าออกเมืองได้อย่างสะดวกสบาย โดยออกจากโครงการ ออกซอยเพชรเกษม สี่สิบแปด เพื่อเข้าสู่ถนนเพชรเกษม เลี้ยวซ้ายก็ถึงสถานีรถไฟฟ้าแล้วครับ ระยะทาง สามจุดห้า กิโลเมตร ใช้เวลาเพียง หก นาทีครับ โดยวันนี้เราจะพามาดูบ้านตัวอย่างออสบอน พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบหก ตารางเมตร เข้ามาในโซนแรกจะพบกับ Double Living Room จะเป็นพื้นที่รับรองแขก และพื้นที่พักผ่อนสำหรับครอบครัว โดยจะติดกับห้องอเนกประสงค์ที่สามารถทำเป็นห้องทำงาน หรือห้องผู้สูงอายุได้ พร้อมกับมีห้องน้ำในตัว ถัดมาจะเป็นโซนรับประทานอาหารขนาดใหญ่ ซึ่งจะเชื่อมต่อกับห้องครัว ติดกันจะเป็นห้องน้ำชั้นหนึ่งครับ อีกทั้งยังมีระบบ magnetic และ shock sensor รักษาความปลอดภัยภายในตัวบ้านอีกด้วย ส่วนห้องแม่บ้านจะอยู่บริเวณทางหลังบ้านครับ เมื่อขึ้นมาที่ชั้น สอง จะพบกับ Family Area พื้นที่พักผ่อนสำหรับคนในครอบครัว เข้ามาใน Master Bedroom ห้องขนาดใหญ่ วางเตียง King Size ได้สบาย ภายในยังมีมุมพักผ่อนสำหรับนั่งดูทีวี มี Walk-in Closet และห้องน้ำในตัวอีกด้วย ห้องนอน สอง และห้องนอน สาม มีขนาดใหญ่ไม่แพ้กัน สามารถ built-in ตู้เสื้อผ้าหรือโต๊ะเครื่องแป้งได้ และยังมีห้องน้ำในตัวทั้งสองห้องเลยครับ และทั้งหมดนี้ก็คือพรีวิวโครงการใหม่ บ้านเดี่ยวหรูสไตล์ Luxury Nordic แรงบันดาลใจจาก Bourton-on-the-Water แห่งประเทศอังกฤษ ภายใต้สวนส่วนกลางขนาดใหญ่กว่า สี่ ไร่ กับบางกอกบูเลอวาร์ดซิกเนเจอร์ สาทรราชพฤกษ์
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจจาก Thaihometown กันด้วยนะครับ